นำเสนอโดย Man City Fan Thailand มาเรสเคลียร์ชัด คลี่คลายมาเรสตอบสื่อหลังถูกโยงกับลีกซาอุ ริยาด มาห์เรซปีกทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เผยชัดแล้วกรณีตกเป็นข่าวได้รับข้อเสนอจากทีมในซาอุดิอาระเบียหลังเจ้าตัวเสียตำแหน่งในโผ 11 คนแรกของทีมเรือใบสีฟ้าในหลายเกมสำคัญ มาเรสสตาร์ทีมชาติแอลจีเรียวัย 32 ปีถูกสื่อระบุว่าได้รับข้อเสนอจากทีมในลีกเศรษฐีน้ำมันเนื่องจากเจ้าตัวซอเขาหมดความสำคัญกับต้นสังกัดแล้วดังจะเห็นว่าไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกม FA คัพและแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศเช่นเดียวกับอีก 4 นัดของรอบ 8 ทีมและรอบตัดเชือกถ้วยหูใหญ่ ขณะเดียวกันอดีตดาวเตะทีมเลสเตอร์ซิตี้ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแค่ 9 จาก 18 นัดหลังของซีซั่นที่ผ่านมา โดยเขาได้โอกาสออกสตาร์ทในเกมพรีเมียร์ลีกตลอด 3 นัดสุดท้าย หลังจากเรือใบสีฟ้าป้องกันแชมป์ได้สำเร็จแล้วจึงบ่งบอกได้เป็นอย่างดีถึงลำดับความสำคัญของเขาที่มีต่อสังเวียนแข่งเอทิฮัดสเตเดียม ต่อข้อคำถามของสื่อในบ้านเกิด ถึงการย้ายไปค้าแข่งในลีกซาอุดิอาระเบียมาเรสตอบชัดเจนแล้วว่าเขาไม่มีแผนอำลาทีมแมนซิตี้ ผมเหลือสัญญาอีก 2 ปีดังนั้นมันจึงไม่มีอะไรทั้งนั้นผมมีสมาธิกับ 2 เกมของแอลจีเรียและหลังจากนั้นผมจะไปพักผ่อนมาเรสเอ่ยเมื่อวันที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมา เรียกว่าแฟนๆก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าสัญญาที่เหลือมาเรสจะยังอยู่กับเราแน่นอน ตูนบอดี้สแลมแฟนตัวยง แล้วพบกันครับตูนบอดี้สแลมลั่นไม่พลาดเกมสเปอร์เลสเตอร์ในไทย ตูนบอดี้สแลมนักร้องซุปตาชาวไทยแสดงความเป็นแฟนพันธุ์แท้ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ โดยย้อนรำลึกด้วยภาพสุด exclusive ใน IG ส่วนตัวเชียร์ทีมรักมาตั้งแต่อยู่ป.6 ก่อนให้คำมั่น 23 กรกฎาคมนี้เจอกันที่ราชมังคลากีฬาสถานเกมสเปอร์อุ่นเครื่องพบกับเลสเตอร์ศึกเอเชียแปซิฟิกทัวร์ 2023 ชัวร์ อธิวราคงมาลัยหรือตูนบอดี้สแลมที่เรารู้จักกันศิลปินขวัญใจชาวไทยโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวในชื่อของ อาทิตย์วลาแสดงความผูกพันแต่วัยเยาว์กับสโมสรไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมประกาศชัดว่าเกม Asia Pacific Tour ปี 2023 ที่สเปอร์จะบินมาอุ่นเครื่องกับเลสเตอร์ในวันที่ 23 กรกฎาคมนี้ณสนามราชมังคลากีฬาสถานเจ้าตัวไม่ยอมพลาดยิ่งแน่นอน โดยตูนได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า My Tottenham Hotspur Story So Far พร้อมอีโมจิหัวใจกับไก่ตั้งแต่ป.6 จนวันนี้แล้วพบกันวันนั้นนะครับเด็กไก่กุ๊กกุ๊กทุกท่านพร้อมกับแฮชแท็กกำลังใจของพ่อ ทั้งนี้ร็อกเกอร์ซุปตาเลือดสุพรรณถือเป็นแฟนฟุตบอลตัวยงคนหนึ่งโดยมักจะใส่เสื้อทีมสเปอร์อยู่เป็นประจำและยังคงบินไปเชียร์ถึงขอบสนามของทีมรักถึงกรุงลอนดอนอยู่บ่อยครั้งอีกด้วย สำหรับแฟนบอลที่อยากชมฝีไม้ลายมือการคุมทัพของนายใหม่สเปอร์แบบติดขอบสนามสามารถจองที่นั่งผ่านตัวแทนจำหน่ายบัตรอย่างเป็นทางการได้ที่ Ticket Melon หรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของ ticketmelon.com ก็ได้โดยราคาบัตรจะเริ่มต้นที่ 1,500 บาท 2,500 บาท 3,500 บาท 4,500 บาทและ 5,500 บาท ขอบอลตัวยงห้ามพลาดสำหรับงานนี้ ใครที่เป็นแฟนสเปอร์ก็อย่าลืมไปดูกันตัวเป็นๆถึงขอบสนามที่ราชมังคลากีฬาสถานถือว่างานนี้มาถึงบ้านเราแล้วใครที่เป็นแฟนสเปอร์ก็อย่าลืมไปรับชมกันนะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไปยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือ พวกเดียวกัน